สร้างสุขงานช่าง Factory Maintenance แน่วันนี้มีกล่อง High Power Steel Case ด้วย เป็นกล่องสำหรับใส่ชุดไฮดรอลิกยอดนิยม เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยค่ะ เป็นแน่ข้างในมีอะไรเอ่ย โอ้โห ชุดของไฮดรอลิก Alloy Hand Pump High Power ถูกเก็บเอาไว้สำหรับพร้อมใช้งานเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นตัวปั๊มขนาดน้ำหนักเบาค่ะสำหรับผู้ใช้งานหรือท่านผู้ใช้งานที่รักที่อยากจะใช้งานปั๊มมือโยกที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ว่าเอาเป็นว่าเอาแค่น้ำหนักเบาๆพอ น้ำหนักของตัว handpump HAP แปดศูนย์สอง จะหนักอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลกรัมนะคะ โอ้โห เก็บไว้พร้อมเซตเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในชุดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเอาออกจากกล่องกันนะคะ อ่า Alloy Hand Pump ของ High Power ตัวนี้สร้างแรงดันสูงถึง เจ็ดร้อย บาร์ค่ะ ตัวปั๊มสวยงามมากเลยอ่ะ น้ำหนักก็เบา พอดีขนาดขยับพอดีใช้งาน แล้วก็หิ้วหยิบง่าย อู้ สบายมากนะคะ อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วในงานบางงานหรือว่างานงานที่จะต้องปีนขึ้นที่สูงนะคะ บางทีท่านผู้ใช้งานที่รักท่านช่างที่รัก ก็อยากจะได้ตัวปั๊มที่มีน้ำหนักเบาพอเหมาะพอสมอะค่ะ แล้วก็บางทีในตอนนี้ถ้าเป็น Enerpac มันจะมี พี สามเก้าสอง เป็นรุ่นปั๊มพลาสติกปั๊ม แต่ว่าในรุ่นนั้นมีข้ออยู่อย่างหนึ่งนะคะ พลาสติกบางทีไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับการใช้งานในเมืองไทยเลย เพราะว่าเมืองไทยอากาศร้อน บางทีเวลาที่เราใช้งานปั๊มพลาสติกอะค่ะ ปัญหาจะค่อนข้างเจอ เรียกว่าเปราะบางแล้วก็แตกหักง่ายหรือพลาสติกแข็งตามสภาพอากาศของประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบใส่กล่องในกล่อง High High Power Steel Case ขนาดของกล่อง High Power Steel Case หิ้วพกพาง่ายนะคะ แล้วทุกอย่างเป็นการออกเชื่อมด้วยเรียกว่าเนี่ยบานพับทุกอย่างเป็นการเชื่อมของเหล็กเรียกว่าแข็งแรงปลอดภัยมากเลยทีเดียวค่ะ อ่าท่านช่างที่รักบางทีหลาย ๆ ท่านตามหาเอ่อกล่องพกพาคู่ใจ อันนี้ก็ขอแนะนำ High Power Steel Case นะคะ Dimension อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เซนคูณ สิบแปด เซน แล้วก็ เจ็ดสิบสอง นี่คือความยาวของกล่องนะคะ เพราะว่าตัวปั๊มยาวเวลาเราจะใส่ตัวปั๊มเข้าไปมันจะได้สะดวกในการพกพา ในกรณีของที่เราใส่ตัว High Power Steel Case เพื่อการพกพาง่ายดายในทุกที่นะคะ ตัวนี้เราก็จะมีการแยกสายไฮดรอลิกเอาไว้ นี่แยกเอาไว้เลย แล้วก็ Pressure Gauge ก็จะถูกแยกเอาไว้ในตัว High Power Survival Copper ตัวนี้หมายถึงข้อต่อที่สามารถหมุนได้ทุกทิศทางเวลาที่เราเอาตัวเกจเนี่ยหมุนเข้าไปสามารถแสดงผลได้ ตามต้องการเลยค่ะ จะหันไปทิศทางไหนก็ได้ อันนี้คือตัวของ High Power Alloy Hand Pump ตอนนี้ต่อประกอบไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้นี้ถ้าสังเกตคือตอนนี้เราเอาเกจสวมเข้ากับตัว Survivor Copper ของ High Power เรียบร้อย แล้วก็จะมีตัวปั๊ม ซึ่งเมื่อกี้นี้เราแยกสายเพื่อให้มันเก็บในกล่องง่าย เวลาบางทีท่านผู้ใช้งานที่รัก บางทีต้องเดินออกไป เอ่อ ต้องออกไปทำงานข้างนอกที่เป็นไซต์งานนะคะ เวลาใช้งานก็โอเคทำงานกันไป เวลาทำงานเสร็จก็โอเคสามารถเก็บแยกส่วนต่างๆ เข้าตัวในตัวของ Steel Case ได้เลย การพกพาง่ายได้ค่ะ เพราะว่าตัวล็อกอย่างที่บอกนะคะ เป็นตัวล็อกเหล็กเขาเรียกเหล็กเชื่อมออกกันแบบอย่างดีค่ะ ไม่ใช่ตัวพลาสติกที่ทำขึ้นมาเกี่ยวกันเฉยๆนะคะ ดังนั้นตัวนี้ความทนทานของแข็งแรงของตัว Steel Case นี่เรียกว่ามีความทนทานสูงเลยนะคะ เรียกว่าหิ้วกันได้ง่ายๆ ไปใช้งานกันได้ทุกสถานที่เลยค่ะ คอนเซปต์ของ High Power Hand Pump ปั๊มมือยก High Power ทุกรุ่นรับรองค่ะ ทุกท่านจะต้องประทับใจในการใช้งานอย่างแน่นอน ตัว Alloy Hand Pump ก็โยกง่ายอ่าตอนนี้นะคะ ดูโหลดที่ยกนะคะอ่าตัวนี้ stroke อยู่ที่ หกสิบ มิลนะคะเออหกสิบเซนอ่ะหกเซนกว่าๆ ก็เกือบสองนิ้วกันทีเดียวค่ะนะคะ โอเค High Power Alloy Hand Pump เป็นอีกชุดหนึ่งที่ฝากเอาไว้สำหรับกรณีท่านผู้ใช้งานต้องการปั๊มน้ำหนักเบา อย่างที่บอกอันนี้มีตัวล็อกอ๋อและเวลาของที่ส่งไปเนี่ยนะคะ จะมีปลั๊กเป็นปลั๊กอุดสำหรับเป็นรูลมระบาย เพราะว่าตอนส่งของจะจะเป็นตัวเอ่อน็อตสำหรับอุดเป็นปลั๊กอุดเข้าไป เพื่อให้สะดวกในการจัดส่ง แต่แค่เราหมุนออกนะคะนี่หมุนออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวรูลมระบาย เพราะว่าตัวปลั๊กรูลมระบายสังเกตเห็น เห็นชัดไม่เอ่ย จะมีซีลดำๆตรงนี้นะคะ เป็นซีลที่สามารถใช้เป็นรูลมระบายในการใช้งานได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกการใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็ประสิทธิภาพสูง ไว้วางใจได้เลยค่ะ อีกหนึ่งความภูมิใจจากทาง High Power นะคะ Alloy Hand Pump High Power สร้างแรงดันสูงสุดได้ถึง เจ็ดร้อย บาร์ หนึ่งหมื่น พี เอส ไอ ค่ะ